แรงบันดาลใจจากพระจริยวัตรอันงดงามของสมเด็จพระราชินี ถ่ายทอดเป็น 80 ภาพเขียนโดย 8 ศิลปินไทย ในนิทรรศการจิตรกรรมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 80 พระสาธิสลักษณ์ ถวายพระพรแม่ของแผ่นดินค่ะ
โดดเด่นด้วยเส้นสีทองในภาพสื่อผสมจากสีน้ำมันและอะคริลิก ฝีมือตีชิงชัยอุดมเจริญกิจ ศิลปินที่เหลือเพียงมือซ้าย ใช้ทองคำเปลวสร้างเป็นเส้นนูน สื่อถึงผู้เป็นศูนย์รวมใจที่เคารพดั่งพระพุทธรูปทองคำ ขณะที่สุวิทย์ใจป้อม ถ่ายทอดพระสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยเทคนิค digital paint ที่เขียนภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สามารถปรับสีและแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แล้วพิมพ์ลงผืนผ้าใบ ให้ความสวยงามไม่แพ้ภาพเขียนบนกระดาษ เพื่อต้องการให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี นี่คือส่วนหนึ่งของผลงานสร้างสรรค์โดย 8 ศิลปินชื่อดังของไทย ในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 80 พระสาธิสลักษณ์ ถวายพระพรแม่ของแผ่นดิน
อยากจะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านโดยการนำภาพ ที่สวยงามอยู่แล้วนะฮะมาขยายต่อให้มีสีสันใช้ความเป็นศิลปะมากขึ้นเอามาสร้างสรรค์ต่อ ก็นำเสนอกับผู้ที่สนใจแล้วก็เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วยที่จะมาเรียนรู้กับด้านเทคนิคต่างๆของศิลปิน
นอกจากจะได้เห็นพระจริยวัตรอันงดงามผ่านภาพเขียนแล้ว ยังมีโซนกิจกรรมที่ให้ผู้เข้าชม ร่วมกันตกแต่งกรอบรูปเดคูพาจซึ่งเป็นกรอบรูปที่สามารถตกแต่งด้วยมือของตนเอง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ยังมีการสาธิตเทคนิคสเก็ตภาพจากศิลปิน ชมภาพวาดพระสาธิสลักษณ์ชุดพิเศษ จากจักรพันธ์โปสยกฤตศิลปินแห่งชาติ ในนิทรรศการจิตรกรรมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 80 พระสาธิสลักษณ์ถวายพระพรแม่ของแผ่นดิน จัดแสดงถึงวันที่ 15 สิงหาคม ชั้น 1 ศูนย์การค้าดิเอ็มโพเรียม กฤษฐาดีมี ไทย PBS รายงาน